สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย นำคณะผู้บริหารมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย และคณะผู้จัดงานโครงการประกวดสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สาม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย นำคณะผู้บริหารมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย และคณะผู้จัดงานโครงการประกวดสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สาม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยนำคณะผู้บริหารมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยและคณะผู้จัดงานโครงการประกวดสื่อ
นักเรียนได้ร่วมมือ ครูบาอาจารย์โดย
digital เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาท
ผู้เราจึงให้เริ่ม สู่ที่เล่าวิชาด้วยเสียง
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้
เพื่อจะเล่า โดย ยึดหลักว่าเป็นการนำเสนอสรุปออกมาแล้วเป็นผลปรากฏว่าผลงานที่ชนะเลิศประเภทเว็บเพจ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย นำคณะผู้บริหารมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย และคณะผู้จัดงานโครงการประกวดสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย นำคณะผู้บริหารมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย และคณะผู้จัดงานโครงการประกวดสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย นำคณะผู้บริหารมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย และคณะผู้จัดงานโครงการประกวดสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้ Digital Learning Contest ครั้งที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสื่อ digital เพื่อการเรียนรู้ Digital Learning Contest